เดี๋ยวนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบ ชุดพ่นหมอกแบบง่ายๆนะครับ โดยเราแกะกล่องออกมานะครับ จะมีกระบอกกรองนะครับ ให้เราติดตั้งกระบอกกรองกับท่อ พี วี ซี ก่อนนะครับ ขนาดสี่หุน หลังจากนั้นนะครับ ใส่เทปพันเกลียวที่ข้อต่อแปลงขนาดสี่หุน เช่นกันนะครับ เพื่อแปลงเข้าสายของชุดพ่นหมอกนะครับ ใส่เทปพันเกลียว แล้วก็ขันเข้าไปในตัวของ ขาออกของตัวกระบอกกรองให้แน่นนะครับ หลังจากเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราตัดสาย นะครับ ตัดสายจากสายน้ำที่เราให้ไปนะครับ ตัดออกมาเพื่อเป็นสายดูดนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ข้างกล่องด้านขวา นะครับ มันจะเป็นขาเข้า หลังจากนั้นเราก็พิจารณาว่าเราจะเลือกใช้กับ ระบบดูดจากถังพัก โดยเอาสายเนี่ยนะครับ ยัดเข้าไปที่ที่ตัวของกรองตะแกรงนะครับ แล้วก็หย่อนลงไปในภาชนะ หรือนะครับ เราจะต่อกับระบบประปาโดยตรงก็ได้นะครับ โดยผ่านกระบอกกรองแบบนี้นะครับ ในกล่องเราจะต่อโซลินอยด์วาล์วไว้ให้เรียบร้อย มันจะเป็นระบบตัดน้ำนะครับ ด้วยไฟฟ้าแล้วก็เปิดวาล์วทำงานนะครับ รอดูว่าน้ำนะครับ ไหลออกมาได้ไหม หลังจากนั้นเราก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับ เข้าไว้ที่ข้างกล่อง นะครับ เพื่อเช็คดูน้ำขาออกนะครับ เปิดไฟ นะครับ ดูว่าน้ำทำงานได้หรือไม่นะครับ โอเค น้ำทำงานได้นะครับ เราก็ต่อสายขาออกนะครับ ที่สายพ่นหมอกนะครับ ต่อไปที่ข้อต่อนะครับ อาจจะเป็นข้อต่องอ นะครับ หรือข้อต่อสามทาง นะครับ ต่อเป็นข้อต่อสามทางเพื่อต่อกับหัวพ่นนะครับ แล้วก็ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อได้หลายหัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดระบบนะครับ ดูว่าระบบพ่นหมอกทำงานได้หรือไม่ น้ำจะค่อยๆไหลผ่านกรองออกมาเข้าตัวปั๊มนะครับ ไปผ่านโซลินอยด์วาล์วแล้วก็ดันออกมาที่หัวพ่นแบบนี้นะครับ ง่ายๆสำหรับตัวปั๊มที่ยังไม่ได้ประกอบกล่องนะครับ ก็ให้เราประกอบตัวข้อต่อข้างปั๊มก่อน โดยใช้เทปพันเกลียวนะครับ ขันพันเข้าไปที่ตัวข้อต่อข้างปั๊มนะครับ ทั้งสองตัว ทั้งขาเข้าและขาออกนะครับ ให้แน่นนะครับ ถ้าไม่แน่นมันจะมีลมรั่วแล้วก็ทำให้ตัวอากาศเนี่ยเข้าไปแทนที่ตัวน้ำทำให้ตัวปั๊มเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่ นะครับ หลังจากนั้นให้เราขันเข้าไปที่ลูกศร มันจะมีขาเข้าขาออกนะครับ ขันเข้าทั้งสองด้านนะครับ ให้แน่น นะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าได้ นะครับ หลังจากเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราต่อตัว อะแดปเตอร์นะครับ เข้าไปกับตัวปั๊มนะครับ แล้วก็เสียบสายขาออกนะครับ ขาออก แล้วก็เสียบสายขาเข้านะครับ มันจะมีลูกศรบอกอยู่ นะครับ โดยสายขาเข้าเนี่ยเราจะใช้เป็นกรองดูด หรือจะต่อกับระบบประปา เมื่อเราต่อกระบอกกรองไว้เรียบร้อยก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวนี้เราจะลองสาธิตแบบดูดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองดูที่หัวพ่นนะครับ เปิดใช้งาน นะครับ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็รอตัวปั๊มทำงาน นะครับ ตอนนี้ตัวไฟเข้าไปที่ปั๊ม ปั๊มทำงานนะครับ แล้วก็รอน้ำจากการดูดนะครับ หลังจากดูดเรียบร้อยนะครับ ตัวปั๊มก็จะใช้งานได้ ตัวหมอกก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ดูดจากถังพักแบบนี้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากการดูดจากถังพักมาต่อเข้ากับระบบประปาที่เราเตรียมกลัวกระบอกกรองไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปัญหาเมื่อเราเปิดวาล์วนะครับ น้ำไหลผ่านตัวสายไปออกที่หัวพ่นนะครับทำให้เราเสีย น้ำไปเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวเราถอดตัวหัวพ่นให้ดูนะครับ น้ำจากระบบประปา ยิ่งถ้าประปาที่มีระบบปั๊มอัตโนมัติ ก็ยิ่งทำให้ระบบน้ำเนี่ยแรงขึ้นทำให้เราเสียน้ำไปฟรีๆนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขให้เราปิดวาล์วก่อน นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะต่อ solenoid นะครับทำหน้าที่เป็นวาล์วไฟฟ้านะครับ ปิดเปิดด้วยไฟฟ้าอัตโนมัติ โดยเราจะต่อพ่วงไปกับอะแดปเตอร์เลยนะครับ ของเราเนี่ยจะง่ายมากโดยการเราตัดตัวนี้นะครับ แล้วก็เสียบ solenoid ซึ่ง solenoid ก็จะมี in มี out เหมือนกันนะครับ in มาจากตัวกรอง out ไปออกที่ปั๊ม เราก็จะเสียบคั่นกลางนะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับ ในส่วนของไฟฟ้าเนี่ย ก็ไม่ต้องตัดต่อสายแต่อย่างใดนะครับ เราจะเตรียมแจ็คไว้ให้ เพราะฉะนั้นแจ็คที่เราจะเข้าจากอะแดปเตอร์เนี่ยเราเอาอะแดปเตอร์มาเสียบเข้าก่อนนะครับ มันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียบังคับกันอยู่ นะครับ หลังจากเสียบเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปเสียบเข้าตัวอะแดปเตอร์ นะครับ แล้วเราก็ไปเปิดวาล์ว นะครับ เปิดวาล์วน้ำทีนี้เราก็มาดูว่าน้ำมาไม่ได้ เนื่องจากตัว solenoid valve ยังไม่ทำงาน เรายังไม่ได้เปิดสวิตช์มันยังไม่ได้เปิดไฟ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟปุ๊บ น้ำก็จะไหลผ่านออกมาได้ เมื่อไหร่ที่ปิดไฟปุ๊บ น้ำก็จะไหลผ่านมาไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปใช้หัวพ่นนะครับ แล้วเราเปิดไฟดู นะครับ ระบบหมอกก็จะทำงานได้ปกติ เมื่อเราปิดนะครับ น้ำก็จะผ่านไปไม่ได้ อันนี้คือการต่อระบบ solenoid valve นะครับ เข้ากับระบบ ตัวปั๊มแบบ Easy Connect นะครับ มีสายต่อให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานง่ายมาก ส่วนในเรื่องของการตั้งค่า timer นะครับ วิธีการก็คือให้เรากดตัว ตัว clock ค้างไว้นะครับ เพื่อเซต ในส่วนของตัววัน นะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ยกตัวอย่างวันนี้วันจันทร์เราก็ตั้งไว้ที่ Monday นะครับ ถ้าเรากดเกินไปก็ให้กดกลับมาที่ Monday หลังจากนั้นตั้งเวลาปัจจุบันตอนนี้ประมาณเที่ยงตรงนะครับ เราก็ตั้งไว้ที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไปกดที่ week hour แล้วก็ minute นะครับ โอเค เราตั้งเวลาปกติได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเซตโปรแกรมนะครับ วิธีการเซตโปรแกรมให้กดไปที่โปรแกรมหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นหนึ่ง on แปลว่าเราจะทำเริ่มทำงานที่โปรแกรมที่หนึ่งเนี่ยวันไหนบ้าง ให้เรากด week ให้มันเต็มขึ้นทุกวัน เพราะเราจะทำงานทุกวัน ยกเว้นในกรณีที่เราต้องการทำงานวันเว้นวันอาจจะเลือก โหมดนะครับ โดยการกด week ไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ อังคารพฤหัสเสาร์นะครับ หรือเฉพาะเสาร์อาทิตย์อย่างเดียว หรือเฉพาะจันทร์อังคารพุธนะครับ หลังจากนั้นเราเริ่มสตาร์ตตอนกี่โมง โปรแกรมที่ หนึ่ง เราจะเริ่มตอนแปดโมงเช้านะครับ เรียบร้อย อันนี้เราตั้ง หนึ่ง โปรแกรมเรียบร้อย เราก็ไปกดอีก หนึ่ง โปรแกรมให้เป็น off นะครับ เหมือนกันกด week ให้เต็มทุกวันนะครับ เราจะปิด เราจะใช้งาน หนึ่ง ชั่วโมง เราก็จะปิดตอน เก้าโมง อันนี้คือเสร็จ หนึ่ง โปรแกรมนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โปรแกรมที่ สอง on สอง off สาม on สาม off สี่ on สี่ off ห้า on ห้า off ไปเรื่อยๆนะครับ สูงสุดได้ถึง สิบหก โปรแกรมนะครับสำหรับตัว timer ตัวนี้ แปลว่าเราสามารถเปิดปิดได้ทั้งหมด สิบหก รอบนะครับใน หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่หน้า clock นะครับ แล้วมันก็จะเริ่มทำงานเมื่อเรากดไปที่ auto นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น on off auto ให้เราเลื่อนไปที่ auto เสมอนะครับ เพื่อตั้งเวลาตามที่เราต้องการ
Fogeasy.